ไอ้นี่หยุดหยุดหยุดออกไปตรงนี้เลยออกไปออกไปเลย
นี่ฉันมาดูรถนะคะ
สามคนเนี้ยไม่มีแววเลยที่ใครจะจัดไฟแนนซ์ผ่านนะคะแกดูสภาพของมันด้วย นี่ก็เด็กจบใหม่งานการก็ยังไม่มีทำส่วนแม่เนี่ยก็จนทำไร่สรุปเลยนะจนครบเซ็ตไม่มีปัญญามาซื้อรถของเราหรอก
ทิพย์ มีเรื่องอะไรกันเหรอ
คุณไมค์มาพอดีเลยค่ะคือทิพย์มีเรื่องที่จะฟ้องคุณไมค์พอดีเลยค่ะ
นุช พี่ว่ารถคันนี้สวยเหมาะกับนุชดีนะ ดูสิ
นุชว่านุชก็ชอบนะคะ แต่ว่าเราลองดูคันอื่นกันก่อนไหมคะ
คุณแม่ว่าไงครับชอบคันนี้หรือเปล่า
นุชชอบคันไหนอ่ะแม่ก็ชอบคันนั้นแหละจ้ะ
แม่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเอามือสกปรกของแกออกจากรถของฉันตรงนี้เลย
นี่ฉันมาดูรถนะคะ
ลูกสาวฉันจะมาซื้อรถกรุณาพูดจาดีๆหน่อยค่ะ
พูดจาดีๆเหรอดูจากสภาพของป้าแล้วก็ลูกสาวของป้าแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีปัญญาซื้อรถคันนี้ได้นะคะ แต่จะให้ฉันเดานะคุณป้าก็น่าจะทำไร่เมียก็ทำสวนถูกไหมคะ
ใช่ฉันทำสวนแล้วจะทำไมหรอ
มันก็ไม่ทำไมหรอกค่ะคุณป้าแต่ว่าฉันเจอลูกค้าแบบเนี้ยมีเยอะแล้วแต่งตัวจนๆมาดูรถคันนั้นทีมาดูรถคันนี้ทีสุดท้ายก็ไม่มีปัญญาจะซื้อสักคัน
คุณเป็นพนักงานขาย คุณไม่มีสิทธิ์มาดูถูกลูกค้าแบบนี้นะคะ
ลูกค้าเหรออย่างพวกเธอนี่นะเป็นลูกค้าของฉัน โอ้โห พอดีว่าฉันเป็นเซลล์มือหนึ่งของที่นี่นะคือฉันมองออกอะว่าใครจะมีปัญญาซื้อหรือว่าใครจะไม่มีปัญญาซื้อ แล้วนี่เธอเพิ่งเรียนจบใหม่เหรอ อุ๊ยถึงขั้นเอาตากล้องเข้ามาในเต็นท์ของฉันเลยคงอยากจะถ่ายรูปสวยๆกับรถสวยๆของฉันละสิ
นี่คุณพวกเราไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยนะครับคุณเอาอะไรมาตัดสินว่าเด็กจบใหม่แบบน้องสาวผม จะไม่มีปัญญาซื้อ
นี่เธอสองคนเป็นพี่น้องกันเหรอฉันว่าแล้วเชียวเด็กจบใหม่แม่ทำสวนไม่น่าจะมีปัญญาจ้างตากล้องดีๆมาถ่ายรูปหรอก
นี่ถ้าคุณยังไม่หยุดพูดเนี่ยผมจะฟ้องเจ้าของเต็นท์ว่าพนักงานที่เนี่ยบริการที่ห่วยแตกมาก
อยากฟ้องเหรออยากฟ้องก็ฟ้องเลยจ้าฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้านายของฉันเขาจะเชื่อใครระหว่างคนจนๆอย่างพวกแก กับพนักงานขายมือหนึ่งอย่างฉันเนี่ย
ฟุกแม่ว่าหนูตัดสินใจใหม่เถอะ
ตัดสินใจใหม่เหรอคะคุณป้า เดี๋ยวหนูบอกให้เอาบุญนะคะ คุณป้านะ ตั้งแต่หนูยืนคุยมาเนี่ยสามคนเนี้ย ไม่มีแววเลย ที่ใครจะจัดไฟแนนซ์ผ่านนะคะ นี่ดูพี่ชายสิ เป็นตากล้อง รับจ้างถ่ายรูปทั่วไป รายได้ก็ไม่น่าจะแน่นอน จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน ส่วนคุณแม่เป็นเกษตรกรนี่ จัดไม่ผ่านอยู่แล้ว ส่วนเธอเด็กจบใหม่ งานการก็ยังไม่มีทำนี่ จัดไฟแนนซ์ก็มีนาผ่าน สรุปไม่มีใครผ่านสักคน
คุณไม่ควรพูดดูถูกคนอื่นแบบนี้นะคะ
นี่เธอ ฉันรู้นะว่าเธออยากได้รถคันนี้มากอ่ะฉันเข้าใจแหละ แต่เธอช่วยดูสภาพองค์ประกอบของพวกเธอด้วย ที่คออะไรเนี่ย โอ๊ย ฉันนึกว่าเงินให้ทาน แบงค์ร้อยแบงค์20นี่ ตอนฉันจบใหม่นะ เพื่อนของฉันอะไม่กล้าให้หรอกนะน้อยนิดแบบเนี้ย
แล้วถ้าฉันมีปัญญาซื้อรถคันนี้ล่ะ เธอจะว่ายังไง
โอ๊ย หางานทำให้ได้ก่อนไหม ถ้าถึงตอนนั้นอะถ้าเธออยากได้รถ เดี๋ยวฉันช่วย แต่อย่าดูรถแพงๆแบบนี้นะ มันดูเกินตัว
การพูดจาของคุณเนี่ยมันไม่เหมาะงานบริการเลยนะครับ เลือกลูกค้ามองคนแต่ภายนอก
จะเหมาะหรือไม่เหมาะเนี่ย มันก็เรื่องของฉัน แต่ถ้าฉันไม่เลือกลูกค้าเนี่ย ฉันก็ต้องมายืนเหนื่อยคุยกับคนประเภทเดียวกันกับพวกแก ไปไปไปรีบออกไปได้ละ เดี๋ยวลูกค้าคนอื่นเขาจะเข้าใจผิดว่าที่เนี่ยขายจักรยาน เหนื่อย
ไม่เป็นไรนะนุชเดี๋ยวพี่จัดการให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาดูรถกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ
และติดต่อเซลล์ไว้ยังไงครับ
อ๋อ ไม่ได้ติดต่อไว้เลยค่ะ พวกเรากะว่าจะเข้ามาดูแล้วก็ซื้อเลยอะค่ะ
เดี๋ยวผมไปตามเซลล์มาให้นะครับ
เดี๋ยวสิครับลุง ที่นี่มีเซลล์กี่คนเหรอครับ
ตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวที่เหลือออกไปข้างนอกหมดเลยครับ
คนเดียว ใช่ผู้หญิงที่ตัวสูงๆแล้วก็ใส่กางเกงแดงป่ะครับ
ใช่ครับ เจอกันแล้วเหรอครับ
เจอแล้วครับ คือน้องสาวผมอยากดูรถคันนั้นนะครับ คุณลุงช่วยพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับ แต่ผมไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่นะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมแค่อยากจะดูภายในรถเฉยๆ
ได้ครับ เชิญเลยครับ
ไปนุชไปลองดูรถกัน
นุชไม่อยากซื้อรถที่นี่ค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้พี่ฟุกยุ่งเกี่ยวกับที่นี่ด้วย
ไปดูก่อนเถอะนะเดี๋ยวเรื่องอื่นนะพี่จัดการเอง
ก็ได้ค่ะ ไปค่ะแม่
เป็นไงนุ๊ก
ข้างในสวยถูกใจมากเลยค่ะ
คุณแม่ลองเข้าไปนั่งดูสิครับจะได้รู้ว่าแม่ชอบหรือเปล่า
ลองนั่งได้เลยนะครับ ลองนั่งได้เลย เชิญเลยครับ
นี่หยุดหยุดหยุดออกไปตรงนี้เลยออกไปออกไปเลย นี่พวกแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
นี่คุณทำแบบนี้กับแม่ฉันมันเกินไปแล้วนะคะ
มันไม่เกินไปหรอกแล้วใครอนุญาตให้พวกแกมานั่งบนรถของฉันไม่ทราบฮะ
ผมเองครับ ลูกค้าก็อยากลองนั่งรถครับ
สมศักดิ์แกเป็นแค่เด็กเช็ดรถแกไม่ได้เป็นเซลล์แบบฉันแกไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ แล้วนี่นะ แกดูสภาพของมันด้วย นี่ก็เด็กจบใหม่งานการก็ยังไม่มีทำส่วนแม่เนี่ยก็จนทำไร่สรุปเลยนะจนครบเซ็ตไม่มีปัญญามาซื้อรถของเราหรอก
คำก็จนสองคำก็จนความคิดของคุณนี่มันต่ำจริงเลยนะครับ
นี่ไงดูคำพูดของมันสิไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวสมศักดิ์เดี๋ยวฉันจะให้คุณไม้อะไล่แกออก
คุณทิพย์ครับผมขอโทษนะครับคุณทิพย์ผมขอโทษครับ
คุณลุงครับคุณลุงไม่ต้องกลัวนะครับคุณลุงเป็นคนดีไม่มีใครทำอะไรลุงได้หรอกครับ
อย่างนั้นเหรอฉันจะรอดูก็แล้วกันนะ
ทิป มีเรื่องอะไรกันเหรอ
คุณไม้มาพอดีเลยค่ะคือทิพย์มีเรื่องที่จะฟ้องคุณไม้พอดีเลยอะค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ ฟุ๊กแกจะเข้ามาทำไมแกไม่บอกฉันก่อนอ่ะ
ถ้าฉันบอกฉันก็คงอดเห็นธาตุแท้ของเซลล์มือหนึ่งของเธอสิ
เซลล์มือหนึ่ง
ใช่ ผู้หญิงคนนี้นิสัยใช้ไม่ได้เลยนะไม่เหมาะกับงานบริการ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนขออธิบายก่อนทิปเนี่ยไม่ใช่เซลล์มือหนึ่งของเต็นท์ฉันนะเพราะวันนี้เซลล์มือหนึ่งของเต็นท์ฉันที่เก่งๆเนี่ยเขาออกไปพบลูกค้ากันหมดเลย
อ๋อนี่แอบอ้างว่าตัวเองเก่งด้วยเหรอเนี่ย
คุณไม้คะนี่ เพื่อนของคุณไม้เหรอคะ
ใช่ฟุกเขากำลังตัดสินใจจะมาหุ้นกับฉันเพื่อขยายสาขา
ไม่จริงอ่ะคุณไม้ล้อฉันเล่นหรือเปล่าคะเนี่ย
ฉันจะล้อเธอเล่นทำไม ประโยคแม่ของคุณฟุกเนี่ยเขามีสวนทุเรียนเป็นพันๆไร่เงินแค่ไม่กี่สิบล้านเนี่ยเขาลงทุนได้สบายอยู่แล้ว
อ๋อ ตายแล้วอ๋อ
คือฉันพาน้องสาวฉันมาดูรถน่ะแล้วก็ว่าจะมาดูกิจการของแกด้วยแต่ก็ไม่คิดเลยนะ ว่าจะมาเจอพนักงานนิสัยต่ำๆแบบเนี้ย ฉันตัดสินใจแล้วนะมาย ฉันจะหุ้นกับแกตามที่เราคุยกันไว้
จริงนะฟุกเฮ้ยขอบคุณมากนะแกที่ไว้ใจฉันน่ะ
ฉันเชื่อมือแกมายแต่สิ่งแรกที่ฉันจะทำเนี่ย คือพวกสว่าออกจากองค์กรแกก่อน แกไม่ติดอะไรใช่ไหมมาย
ฉันไม่ติด เอาตามที่แกตัดสินใจได้เลยปุ๊ก
คุณทิพย์ครับ คุณรู้ตัวหรือเปล่าครับว่าคุณไม่เหมาะกับงานบริการเลยสักนิดเนี่ย
เออ ดิฉันต้องขอโทษนะคะ ให้โอกาสฉันแก้ตัวอีกสักครั้งได้ไหมคะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะให้ดิฉันทำอะไรก็ได้นะคะดิฉันไหว้ละค่ะ
ทำอะไรก็ได้แหละครับ งั้นคุณรีบไปเก็บข้าวของแล้วออกไปจากที่นี่ได้แล้วนะครับ ผมไล่คุณออก
อ๋อตายแล้วโดนไล่ออก คุณไมค์คะคุณไมค์ต้องช่วยทิพย์นะคะช่วยนะคะคุณไมค์คะดิฉันไหว้แล้วค่ะนะคะ
ทิป ก่อนหน้าเนี้ยฉันได้ยินเรื่องพฤติกรรมของเธอมาสักพักแล้วฉันคิดมาตลอดว่าเธอควรจะรู้ตัวเองและปรับปรุงตัวได้แต่ฉันว่าครั้งเนี้ยคงไม่มีโอกาสสำหรับเธออีกแล้วแหละ
แต่คุณไมค์คะถ้าคุณไมค์จะขยายสาขาเพิ่มแล้วคุณไมค์จะหาพนักงานเก่งๆอย่างฉันได้ที่ไหนล่ะคะ พิจารณาใหม่อีกรอบก็ได้นะคะ
ก็ ลุงสมศักดิ์นี่ไงครับ เหมาะกับงานบริการสุดแล้ว
จะได้เลยครับผมไม่มีความรู้เรื่องรถเลย
ได้สิครับ ถ้าคุณลุงอยากทำแล้วตั้งใจเรียนรู้เนี่ย
เอางี้แกฉันมีความคิดดีๆฉันว่าเดี๋ยวฉันจะให้พนักงานฝีมือดีเนี่ยมาสอนคุณลุงดีกว่าดีไหมคะ
ว่าไงครับคุณลุงอยากทำไหมครับ
อยากทำครับขอบคุณนะครับคุณฟุกคุณนะครับคุณไมค์
ค่ะงั้นเดี๋ยวไปคุยเรื่องงานของลุงเนี่ยในห้องฉันแล้วก็คุยเรื่องรถของนางนุชด้วยดีไหมคะ เชิญค่ะไป
แล้วฉันล่ะคะคือ อ๋อ ตายแล้วฉันตกงาน <laughs> ตายแล้วทำยังไงดีเนี่ย
ท่านประธานคะ ช่วยเพิ่มค่าแรงให้พวกเราด้วยค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณดาว
คนงานพวกนี้เขามาประท้วงขอเพิ่มค่าแรงนะคะ แต่ว่าคุณแนทไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้ฉันจัดการให้ค่ะ
ถ้าคุณจัดการได้ฉันก็เบาใจ ฝากดูแลพวกเขาด้วยนะ
ขอบคุณมากค่ะท่านประธาน เดี๋ยววันหลังว่างๆมาทำอีกนะ อ้าวฟุก แกไม่มาประท้วงแบบพวกเราบ้างเหรอ รายได้ดีได้ตั้งหลายร้อยแน่
ไม่เอาอะครับป้า เงินที่คุณแนทเขาให้มันก็พอแล้วไม่ใช่เหรอครับ แล้วนี่ ป้าไปเอาเงินมาจากไหนอะครับ ป้าอย่าบอกนะว่าป้าโกงเงินบริษัท
คงไม่เป็นไรหรอกนะพวกเรามันก็แค่แรงงานรายวันได้เงินเพิ่มนิดหน่อยอะ บริษัทเขาคงไม่เดือดร้อนอะไรหรอก
แต่ป้าครับ ป้าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ ป้าลืมไปแล้วเหรอครับ ว่าคุณแนทเขาดีกับเราแค่ไหนอะ
ฉันไม่ลืมหรอกว่าคุณแนทอะเขาดีกับพวกเรายังไง แต่นี่มันเงินน่ะใครๆเขาก็อยากได้แต่ถ้าแกไม่อยากได้นะแกก็กลับไปทำงานเลยไป
ได้เลยค่ะคุณสมศักดิ์ เรื่องนั้นไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนที่ฉันวางไว้หมดแล้ว
นานไหมครับ
ไม่นานหรอกค่ะ เพราะว่าบริษัทที่ฉันติดต่อมา ไม่เคยทำงานที่ไหนสำเร็จตามกำหนด แผนงานนี้ต้องล่มแน่ๆค่ะ คุณสมศักดิ์เตรียมเข้ามารับงานนี้ต่อได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมข้อเสนอที่เราคุยกันไว้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่แกมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ได้ยินที่ฉันคุยโทรศัพท์ใช่ไหม
ผมไม่ได้ยินครับคุณดาว
ก็ดี แต่ถ้าแกได้ยินนะ ก็หุบปากไว้ซะ ไม่งั้นแกตกงานแน่
ครับ ถ้างั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
ฉันรู้นะว่าแกได้ยิน ฉันจะจัดการแกก่อนที่จะได้เอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่น คุณแนท มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เพิ่งมานี่แหละ แล้วคุณเป็นอะไรอะทำไมดูลุกลี้ลุกลนจัง
คุณแนทมาก็ดีเลยค่ะ ช่วยเป็นพยานให้ฉันด้วยนะคะ
พยาน เรื่องอะไรเหรอ
ก็คนงานคนนั้นนะคะ ขโมยเงินที่ฉันเตรียมเอาไว้จ่ายค่าวัสดุไปค่ะ
คุณมีหลักฐานหรือเปล่า ที่คุณจะไปกล่าวหาว่าเขาขโมยไปน่ะ
มีสิคะ นี่ทุกคน มาตรงนี้หน่อย
มีอะไรคะคุณดาว วันนี้ท่านประธานลงมาคุมงานเองเลยเหรอคะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
ยังจะมาตีหน้าซื่ออีก แกใช่ไหมที่เป็นคนเอาเงินบริษัทไป
ไม่ใช่นะครับคุณดาว ผมไม่เคยจะเอาเงินบริษัทไปเลยนะครับ
ก็ฉันสงสัยนาย นี่กระเป๋าใคร
ของผมเองครับ
นี่ไง หลักฐาน ซองเงินของบริษัท
ไม่จริงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ในกระเป๋าผมได้ยังไงอะ
คุณแนทคะ จับได้คาหนังคาเขาขนาดเนี้ย ให้เรียกตำรวจเลยไหมคะ
ท่านประธานครับ ผมไม่ได้ทำจริงนะครับ ผมไม่เคยแม้แต่จะคิดโกงเงินบริษัทเลยครับ
คุณดาวคะ โทรแจ้งตำรวจได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตำรวจ รบกวนส่งเจ้าหน้าที่มาที่ไซต์งานของบริษัท JSR ด่วนเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียกตำรวจมาก็ดีแล้วครับ จะได้มาจับคนที่โกงเงินบริษัท
ได้สิ ไหน ใครโกงเงินบริษัทอีก
ก็คุณไงครับคุณดาว
แกหุบปากไปเลยนะ มีหลักฐานอะไร ถึงมากล่าวหาว่าฉันโกงเงินบริษัท
ท่านประธานครับ คุณดาวเขาตั้งใจหาบริษัทที่ไม่ได้คุณภาพเข้ามาทำงาน เพื่อให้งานล่ม เพื่อเขาจะได้บริษัทที่จ่ายใต้โต๊ะเข้ามาทำงานแทนครับ
จริงเหรอคะคุณดาว
ไม่จริงนะคะ คุณแนท คุณแนทอย่าไปเชื่อมันนะคะ มันเป็นแค่พนักงานจบป.6 อ่ะ พูดจาเลอะเทอะไปเรื่อย
แต่ผมมีหลักฐานนะครับ นี่ครับ คุณดาวจ้างพนักงานให้ประท้วงเพื่อขอเงินเพิ่ม แต่เงินส่วนใหญ่ก็เข้ากระเป๋าเขานั่นแหละครับ
ถ้าท่านประธานมา ป้าก็แค่เข้าไปประท้วง บอกว่าถ้าไม่ได้เงินเพิ่มก็จะไม่ยอมทำงาน แค่นั้นแหละ
ได้ค่ะ แล้วพวกเราจะได้เงินเพิ่มจริงเหรอคะ
ได้สิ เดี๋ยวฉันจัดการให้ แล้วก็ห้ามบอกใครนะ ว่าฉันเป็นคนสั่ง
ได้เลยจ้ะ จ้ะ
เป็นถึงผู้จัดการ ทำไมถึงกล้าทำแบบนี้เนี่ย
คุณดาว ฉันไม่คิดเลยนะว่าคนที่ทำงานกับฉันมาตั้งหลายปีเนี่ยจะทรยศกันได้อะ แล้วคุณก็ยังใส่ร้ายคนอื่นว่าเขาขโมยเงิน ทั้งที่ตัวคุณเองอะเป็นคนยัดเงินเนี่ยใส่กระเป๋าเขา นี่ถ้าฟุกเขาไม่มาบอกฉันเนี่ย ฉันก็คงไม่รู้ว่าคุณฮั้วกับบริษัทข้างนอก บริษัทฉันจะเสียหายมากแค่ไหนฮะ
คุณแนทคะ คุณแนทกำลังเข้าใจผิดนะคะ ให้ฉันอธิบายก่อนนะคะ
มันสายไปแล้วล่ะค่ะ ฉันคงไม่ปล่อยให้พนักงานที่มีแต่ความโลภจนลืมความถูกต้องแบบคุณทำงานในบริษัทฉันต่อไปแล้วค่ะ คุณตำรวจคะจับไปเลยค่ะ
ไปครับ ไปให้ปากคำที่โรงพัก
คุณแนทคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
ท่านประธานคะ ฉันผิดไปแล้ว ขอโทษค่ะ
คุณแนทคะ ฉันไม่น่าเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆจนลืมสิ่งดีงามที่คุณแนทเคยให้พวกเราค่ะ ฉันขอโทษด้วยนะคะ
พวกคุณรู้ไหมคะ ความเห็นแก่ตัวจะทำให้พวกคุณได้สิ่งที่คุณต้องการ แต่มีสิ่งหนึ่งที่คุณจะไม่ได้ ก็คือความจริงใจจากคนอื่นค่ะ บริษัทของฉันไม่ต้องการพนักงานอย่างพวกคุณ เชิญค่ะ
คุณแนทคะ ถ้าคุณแนทไล่พวกเราออก
จะออกไปดีๆ หรือว่าจะให้ฉันโทรเรียกตำรวจมาจับพวกคุณไปด้วยคะ
ค่ะ
ไม่น่าเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆเลย
ฉันขอบคุณนายมากเลยนะ ถ้าไม่ได้นายเนี่ย บริษัทฉันคงเสียหายไปอีกเยอะเลยอะงั้นฉันขอแต่งตั้งให้นายเป็นผู้จัดการแทนดาวเลยละกัน
แต่ว่าผมจบแค่ป.6 เองนะครับ
นายไม่ต้องห่วงหรอก เรื่องงานอะมันเรียนรู้กันได้ บริษัทฉันอะต้องการคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ซื่อสัตย์มากกว่า ยินดีกับตำแหน่งใหม่ด้วยนะ
ขอบคุณมากนะครับคุณแนท ผมสัญญานะครับว่าผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด